Yeah. You ready? It's like this, y'all. It's like this. It's like this, y'all. Let's go. Yeah.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องน่านฟ้าทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาไข่สีแดงแล้วก็ไข่สีฟ้านะครับ ถ้าคุณอยากได้ชุดแบบนี้นะครับ ชุดถาวร ชุดกระต่ายถาวรนะครับ ฟรียกเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ ไข่สีแดงนะครับ หาได้ง่ายมากนะครับ หาได้จาก บอลลูนนะครับ บอลลูนมันจะมานะครับ แล้วก็ให้เราไปเก็บ drop ที่บอลลูนได้เลยนะครับ ไข่สีแดงนี่จะได้ฟรีเลยครับ ถ้าคุณไปเก็บ drop ที่บอลลูนนะครับ ส่วนไข่สีฟ้าก็หาได้ตามพื้นที่ ทั่วๆไปเลยนะครับ drop สีแดงนะครับ จะได้ไอ้ไข่สีแดงนี่จะได้ยากหน่อยเพราะว่า คนเขาแย่งกันเยอะนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามี แค่สองวันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ทีนี้ไข่สีแดงก็สามารถรับได้รายวันแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ชุดถาวรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ชุดถาวรของผมได้ฟรีมาจาก การที่เราลงไปเล่นแล้วก็เราลงไปเก็บไข่สีแดงนะครับ นี่ไงครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวผู้หญิงก่อนนะครับ นี่ไง นี่ไงครับชุดถาวรของผมนะครับ ฟรียกเซิร์ฟเวอร์วันนี้แค่คุณเข้าไปเล่นใน Free Fire แล้วก็คุณ ได้เก็บ drop ที่บอลลูนแล้วก็หาตามพื้นที่ทั่วๆไป คุณก็จะได้ไข่และชุดถาวรมาแลกฟรีๆนะครับ ไข่สีแดงใช้แค่ สิบสองใบเท่านั้น และก็ไข่สีฟ้าใช้แค่สามสิบใบนะครับ ง่ายมากนะครับ แค่เราลงไปเล่นเราก็ได้ฟรียกเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ แล้ว กิจกรรมนะครับ แค่เรา login ครบ ครบสามสิบวันนะครับ เราจะได้อัญมณีมาแลกฟรีเลยนะครับ นี่ไงครับ ผม login มาครบทุกวันเลยนะครับ ถ้าครบสามสิบอันวันนะครับ แล้วเราจะมาแลกอัญมณีร้อย point นี่นะครับ ผมได้อัญมณีร้อย point วันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิปโชว์เลยนะครับ จากวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันต่อไปที่ผมลงคลิปครับ ขอบคุณครับ
Yeah. You ready?
It's like this, y'all. It's like this. It's like this, y'all. Let's go. Yeah.